Stand how our touch can cause explosions. Rise up. We're too great to be landed. Rise up. We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold but in my fists, we fire starters, starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could ties. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
นี่คือ Zonda คันสุดท้ายในโลกนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวที่ The Quail ไปเมื่อวานนี้เองนะฮะ โอ้โห P1 HDK Start เรียบร้อยแล้ว โอ้โห Chiron มาอีกคันนะครับ เป็น Super Sport ด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ PB Supercar ครับของภาพ แล้ววันนี้นะฮะเราก็กลับมาที่ที่ทุกปีจะต้องมีไฮเปอร์คาร์นะครับ นั่นคือ monterey นะฮะแต่ว่าที่สำคัญคือโรงแรมแห่งนี้ต้องมีไฮเปอร์คาร์โหดๆทุกคัน วันนี้นะครับผมจะพาไปดูว่าโหดขนาดไหนปีนี้โหดกว่าปีที่แล้ว หนักกว่าปีที่แล้ว สุดกว่าปีที่แล้ว หายากกว่าปีที่แล้วตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ มานี้เริ่มคันแรกเลย P1 HDK อันนี้ผมถ่ายอีกวันไปเรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้คงไม่พูดตัวนี้เยอะ เพราะว่ามันมีตัวอื่นที่น่าสนใจกว่าตัวนี้และน่าสนใจกว่ามาก อันนั้น 812 Competizione ก็พูดไปแล้วนะฮะ แต่ที่โหดมันคือด้านนี้ครับ ตัวอันนี้ Chiron ก็คิดว่าคันนี้น่าจะเคยเห็นแล้วหมายถึงว่าน่าจะเคยพูดไปแล้วทีที่แล้วจำไม่ได้อะมี Chiron กี่คันนะ แต่นี่คือ Chiron Super Sport นะครับ ตัวปกติคือ Super Sport แล้วก็ด้านนู้นโอ้โห คือเพิ่งเปิดตัวเมื่อวานเลยครับ แล้ววันนี้เอามาโชว์เรียบร้อยแล้วนะฮะกับ Pagani Zonda คันสุดท้ายในโลกนะครับ Arrivederci นะฮะ คือเป็นภาษาอิตาเลียนนะครับ แปลว่าลาก่อน ไว้เจอกัน นี่คือ Zonda คันสุดท้ายในโลกนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวที่ The Quail ไปเมื่อวานนี้เองนะฮะ และนี่คือการลาก่อนจริงๆ เพราะว่า Zonda จะไม่ผลิตอีกแล้วนะครับ นี่คือคันสุดท้ายของโลก โหดมากๆจริงๆนะฮะ ดูครับ เป็น Exposed Carbon ทั้งคันเลยนะฮะ และเป็นครั้งแรกนะครับที่ Pagani บอกว่าใช้ Exposed Carbon สีนี้นะครับ เขาไม่เคยใช้มาก่อน และนี่อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับ คันนี้โอ้โหสวยจริงๆ ดูด้านท้ายนะครับ ก็คือเป็นตัว Zonda รุ่นตัวสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็นี่คือคันสุดท้ายเลย ก็คือไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะ ก็เห็นว่าเป็น Exposed Carbon มีทั้งหมด 2 สีอะครับ ก็คือสีนี้ แล้วก็สีตรงกลางนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีเป็นตัว accent สีแดงกับสีฟ้านะครับ และคิดว่ารถคันนี้เนี่ยน่าจะเป็นรถที่อยู่ในอเมริกาให้เดานะฮะ เพราะว่ามาอยู่ถึงขนาดนี้wing ด้านหลังครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็น wing Exposed Carbon ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็มาดูด้านข้างนิดนึงผมลืมพูดก็คือ Zonda เนี่ยสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับ Pagani แน่นอนนะฮะคือเรื่องของเข็มขัดที่จะต้องเป็นตัวล็อกหรือตัวรัดของทางด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ เวลาจะเปิดฝากระโปรงด้านหน้าหรือด้านหลังฝาห้องเครื่องเนี่ยก็ต้อง unlock ตัวเข็มขัดตรงนี้นะครับ ด้านในเนี่ยเป็นสีแดงล้วนเลยนะฮะสวยมากเลยแล้วก็ข้างในนะครับเป็นเกียร์ manual เหมือนปกติเลย อันนี้คือ Zonda ที่แบบว่า แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนข้างในเลยดีกว่า ยกเว้นว่าสามารถ customize สีนะครับ ก็ Arrivederci นะฮะ ซึ่งแปลว่า ลาก่อนนั่นเอง ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะฮะว่าจริงๆแล้วก็ Pagani ก็กำลังจะลาก่อนนะครับ รุ่นนี้เป็นตัว Zonda นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาถึง Pagani ยุคใหม่ๆ อย่างพวก Huayra หรือ Utopia นะครับโหสุดจริงๆสำหรับคันนี้นะฮะ ดู wing ครับขนาดใหญ่มากๆเลยนะฮะแล้วเป็น wing ที่น่าจะเป็น Active นะฮะสามารถที่จะปรับเองได้ ไม่น่าจะใช้ปรับการปรับมือนะฮะดูด้านท้ายครับโอ้ผมโคตรชอบเลย และการที่ยูโทเปียออกมา ต่อให้หน้าตาผมว่าไม่ค่อยสวยสู้ Zonda ไม่ได้นะ แต่ไฟหลังอ่ะมันคือการเอาตัว Zonda มาเลยนะครับ มาต่อนะครับ Hispano Suiza นะครับ ก็ ไม่เคยเห็นออกมา ขับเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่เราได้เห็นคันจริงๆ ขับมา แล้วก็นี่นะครับ Koenigsegg Agera XS หนึ่งใน 2 คันในโลก คันนี้เราเคยเห็นแล้ว เราเคย พาไปดูมาแล้ว คันจริงๆ ขับเลยริมถนน ริมทะเลกันเลยทีเดียว อันนี้ผมเคยพาไปดูเรียบร้อยแล้ว คันนั้นก็Bugatti Chiron Pure Sport นะครับ ก็หายากไหมก็ยากอยู่นะ แล้วก็สเปคนี้สวยมากๆ แล้วก็เราก็มี Chiron Super Sport อีก 3 คันต่อกันเลยนะฮะ เป็นสเปคคล้ายกันมากเลย คันนี้ครับ เป็น Chiron Super Sport เฮ้ยไม่ใช่สิ คันนู้นคือ Pure Sport คือ Pure Sport กับตัว Super Sport เนี่ย สเปคใกล้เคียงกันมากเลยนะ ก็คือเป็นผมว่าเจ้าของเดียวกัน 2 คันนี้ คือสีฟ้าแล้วก็สีแดงคาดฟ้าคาดแดงเนี่ย แล้วก็เป็น Full Expose นะครับ 2 คันนี้ก็คือเป็นตัว Chiron Super Sport 2 คันนี้เป็น Full Expose หมดเลย ดูแล้วลักษณะก็น่าจะกำลังขับไปอีกงานหนึ่งนะครับ แต่ว่า โอ้โหคือผมรอดูที่นี่ดีกว่า คือการที่มี Chiron Pure Sport ถึง 2 แล้วก็ Super Sport ถึง 2 มันหาได้ไม่ง่ายเลยนะ แล้วก็นี่ก็คือดูได้เลยนะครับว่ามันอันนี้คือคันนี้ก็เห็นมาวันก่อนแล้ว แต่ XS เนี่ยยังไม่ได้เห็นปีนี้ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว Super Sport 2 คันนี้ก็น่าจะได้เห็นอยู่รอบหนึ่ง2รอบแล้ว โหดมากครับผม อันนี้ก็ Pure Sport คันนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลย คือเป็นสีแดงก็เจ้าของเดียวกันนะ เป็น Full Expose เลย 2 คันนี้คือสเปคให้เหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันแค่ตัวสีนะครับ ก็คือเป็นสีแดง ลายแดง เลข 16 สีแดง แล้วก็เบาะสีแดงข้างในสีแดงนะครับ คันนู้นก็จะเป็นคาร์บอน คันนี้คาร์บอนสีดำเลยนะ แต่คันนู้นเป็นคาร์บอนสีฟ้านะปิดสีน้ำเงิน แล้วก็accent สีฟ้านะครับ แล้วก็ข้างในเป็นสีฟ้า คือแบบโอ้โห ออกแบบดีมาก แล้วก็คือ attention to detail ก็คือเราจะรู้เลยว่าลายล้อเนี่ย ก็คือเป็นตัว EB นะครับ ตัวนั้นเป็นสีฟ้าคาลิเปอร์สีฟ้า ในขณะที่คันนี้เนี่ยเป็นคาลิเปอร์สีแดงนะครับ แล้วก็ตัว EB เป็นสีแดงนะครับ อันนี้คือรายละเอียดที่เราได้เห็นชัดมากเลยครับว่าสำหรับรถรุ่นนี้ก็คือเจ้าของเดียวกัน โอ้โห โหดจริง ๆ โอ้โห P1 HDK Start เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็Purosangue นะฮะ สวยเหมือนกันแต่ว่า P1 HDK สุดจัด อันนี้น่าจะมาจอดตรงกลางนี้นะครับ ขอเปลี่ยนไมค์ก่อน ปึ๊บให้ได้ยินเสียงรถอย่างชัดเจนครับ
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go.
มาดูนะครับนี่ Pininfarina ถ้าผมจำไม่ผิดคือ Pininfarina Battista ป่ะครับโอ้โหอย่างโหด นี่คือตัวรถไฟฟ้าที่มีน่าจะแรงม้าน่าจะเกือบ2,000 แรงม้านะ ถือว่าโหดมากนะฮะแล้วก็ด้านโน้นครับ Murcielago น่าจะ ทำไมด้านหน้ามันเหมือน SV อ่ะแต่นี่คือตัวโหดมากแล้วก็เป็น Exposed Carbon ด้วยนะ เป็น Pininfarina Battista นะครับโอ้โหโหดจัดๆเลย แล้วก็ด้านโน้นก็มีตัว Bugatti Chiron ตัวปกตินะครับ อันนี้คือตัว Chiron ปกติเลย แต่ว่าเป็น Full Exposed Carbon ด้วยเหมือนกัน โอ้โห Chiron มาอีกคันนะครับ เป็น Super Sport ด้วย ขอดู Chiron Super Sport นะครับ สีขาวมาเลยนะฮะ จอดเลย โอ้โห เจ้าของเลยอะไรเดินลงมาชิวๆเลยนะฮะ Super Sport 1,600 แรงม้าครับ เรียกว่าเสียงทุ้มๆกันเลยทีเดียว จอดไปเลยเรียบร้อยนะฮะอยู่ตรงนี้ หล่อเลยทีเดียวเดินลงมาอย่างโก้ครับ มาดู Chiron ต่อนะครับ นี่ เฮ้ยผมเคยเห็นคันนี้แล้วที่ตามไปวันนั้น ที่อยู่แถว แถวที่พักผมเลย คือ Chiron ตัวนี้ 1,500 แรงม้านะครับ เป็นทะเบียน Blue Buck โอ้โหโหดจริงๆ แต่นู่นผมว่าไม่ใช่อะไม่ใช่ไม่น่าใช่ SV จริง แล้วก็ด้านนู้น Pininfarina เดี๋ยวผมพาไปดู Pininfarina ดีกว่าเพราะว่าไม่เคยเห็นขับออกมาเลย มาดูกันนี่เขาเขียนบอกว่าทะเบียนชัดเจนนะครับ บอกว่า 1,900 แรงม้าครับ 1,900 แรงม้านะฮะ ให้ชัดเจนเลยว่าใครมีข้อสงสัยแรงม้าเท่าไหร่ ไม่ต้องดูอะไรมากฮะ ดูทะเบียนเอาเลยละกันโห แต่คันนี้เป็น Full Exposed Carbon นะสวยมาก นี่ครับ เป็นรถไฟฟ้าเลยนะครับทั้งคัน เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าการออกแบบเหมือนแบบเอ้ยด้านหลังเป็นเครื่องหรือเปล่า ไม่ใช่ คือไม่เคยเห็นมาจอดอย่างนี้เลยนะ เอามาจอดข้างนอกแล้วก็ไม่ได้จอดตรงแบบ ไปโชว์ด้วย นี่ เดี๋ยวผมให้ดูชื่อรุ่นนี่ Pininfarina Battista นะครับ เป็นรถที่ เป็นรถหลังคาแข็ง แล้วก็ไม่สามารถเปิดประทุนได้นะ แต่สวยจริงๆ ได้มาเห็นคันจริงๆ อย่างนี้แบบโคตรดีใจ โอ้อันนี้ไม่ถ่ายไม่ได้ เห็นแต่ไกล สวยมาแต่ไกล SLR ตัว Roadster นะครับ อันนี้เป็นตัว Roadster ปกติไม่ใช่ 722 นั่นเอง โอ้โห คือแบบโคตรสวย สภาพโคตรดี นี่แบบ ผมเห็น SLR ก็คือหลงไหลทุกครั้งที่เห็นนะ แล้วก็ต้องถ่าย เพราะว่ามันคือ รถไฮเปอร์คาร์ยุคที่ ชอบเริ่มชอบซูเปอร์คาร์ชอบไฮเปอร์คาร์ ก็คือตอนนั้นนี่แหละ Enzo Carrera GT SLR แต่ทำไมไม่รู้นะ เป็นคนที่หลงไหล SLR กับ Enzo มากเป็นพิเศษ เพราะว่ามันดูแบบมันดูสวยจริงๆ SLR นี่คือรถที่แบบหน้ายาวมากๆ ดูแล้วมันเป็นระดับแบบมันดูเป็นไฮเปอร์คาร์จริงๆ และสมัยนั้นที่เมืองไทยต้องบอกเลยว่าการที่เห็น SLR ขับออกมาก็คือยาก ปัจจุบันก็ยังยากเลย ยังไม่หยุดนะครับ เมื่อกี้ตรงนี้ที่มี Battista มี Chiron ผมเขาออกไปแล้ว กลายมาเป็น LFA มาจอด โอ้โห อยากให้ลั่นๆนะ แต่ผมว่าเป็นพนักงานมาจอด เอ๊ะ หรือไม่ใช่ไม่ใช่นี่นะ แต่โหดจริงๆ LFA ด้านนู้นก็ 570S นะฮะ แต่ว่าโฟกัสใส่ LFA ดีกว่า หล่อจริงๆ เมื่อกี้spot กันสนุกสนานขอต่อนิดนึงกับ SV Roadster นะครับ บอกเลยว่าวันนี้สุดกว่าวันแรกที่ผมมานะฮะ ก็เรียกว่า คงไม่ได้เจาะลึกทุกคัน แต่เป็นรถที่หายากทุกคันจริงๆ ก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่อง PB Supercar นะครับให้เป็นช่องเดียวในไทยนะฮะที่พาไปดูรถแบบนี้เรียวแบบนี้นะฮะผมภาพไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ